สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวตาดา นี่เลยค่ะจะมาแกะกาชาปองกันนะคะ มีทั้งหมด 6 ลูกด้วยกันเลย โอเคค่ะกันเราไปดูลูกแรกดี
กันเลยค่ะ
ลูกสีดำก่อนเลยไหมดำทำบุญเมื่อวานอะนี่นะคะจะเป็นลูกนี้ นั่นก็คือลูกสีดำ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย วู้ข้างในเป็นเข็มกลัดนะคะ เดี๋ยวนะซูมให้ดู นี่นะคะเป็นเข็มกลัดแบบนี้ ได้รูปอะไรได้รูปอะไร นี่ค่ะโอ้ยน่ารักมากเป็นมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็ I love Minion โอ้ยน่ารักสุดๆเลยอ่ะ ชอบมากเป็นเข็มกลัดแบบนี้นะคะ อันใหญ่ด้วย ใหญ่ใหญ่อยู่ โอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะเป็นสีดำอีกอันนึงให้หมดไปเลยเนาะ1
เดี๋ยวมาดูลูกที่สองกันเลยค่ะ
2 3ก็คงเป็นเข็มกลัดอีกแหละ นี่เข็มกลัดแต่จะได้รูปอะไรก็มาดูกันค่ะตาดา โอ้ยมารุโกะมารุโกะน่ารักมากอะ่ะ ดูเป็นรูปมารุโกะแบบนี้เลยนะคะ เข็มกลัดวู้น่ารัก สุ่มมาแล้วกันตาดา อันนี้เห็นได้ชัดเจนมากจะเป็น ตัวเห็ดนาเมโกะนะคะ น่ารักมากมาดูกัน อ้าวแกะไม่ออก โอเคได้แล้วนี่ค่ะ เป็นนาเมโกะแล้วก็อยู่ในชุด maid costume นะคะนี่ น่ารักมากตัวกระจิตริดกระจอยร่อยมาก นี่เป็น tag นะคะ tag แบบว่าฟรุ้งฟริ้งมาก เฮ้ยอยากให้ดูแบบ detail ใกล้ๆมันนะ คือมันน่ารักจริงๆอะดูดิ โอ้ยใส่ชุด maid งานเขาละเอียดมากเลยนะคะ แล้วตรงนี้จะมีลายเส้นด้วยนะ เห็นไหม เขียนว่า B/S นะคะ ถ้าใครมองเห็น โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูลูกที่สีชมพูที่เราชอบมาเปิดกัน
สีกันเลย
อู้เดี๋ยวนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้จะเป็นใบ checklist นะคะ ว่ามีอะไรให้สะสมกันบ้าง นี่จะเป็น ตัวที่สามารถสะสมได้นะคะ นี่ก็จะมีหลายแบบมากมายเลย เป็นตัวผู้หญิงแบบทำกายกรรมหรือเปล่า หรือเล่นโยคะอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่งที่เราได้มาก็จะเป็นนี่เลยค่ะ นั่งแบบ อ้าขา หรือถ้าเกิดพูดภาษาชาวบ้านก็คือแหกขานะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ อุ้ยน่ารักมากอะ่ะ ดูดิ ดูมันใส่กางเกงในด้วย สีขาวเห็นไหม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูลูกที่เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ
5กันเลย
เดี๋ยวอันใหญ่ไว้แกะอันหลังสุดเลยเนาะ นี่จะเป็นสีเขียวๆนะคะ มาดูกัน อันนี้จะเป็นหนูแฮมสเตอร์ นี่เลยเป็น ว่ามีอะไรสะสมบ้างนะคะ จะมีหนูมากมายหลายตัว นี่ ด้านนี้ก็มี ตรงนี้เขียนว่าแฮมสเตอร์นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเราอ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวมาดูของกันนะคะว่า ได้เป็นอะไร นี่จะเป็นหนูด จริงๆมันน่าเกลียดอะเราดูแล้วมันน่าเกลียดมากเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ดูแก้มมันดิ คือมันน่ารักตรงปากและตรงแก้มมาดูน่ารักมากเลย ดูดิ คือแบบมันจะห้อยขอบแก้วอยู่นะคะ อย่างนี้ เห็นไหมมันจะห้อยแบบนี้อุ้ยน่ารักอะสวยงามมาก โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูลูกข้างนอกอากาศร้อนมากเลยเนาะ
สุดท้ายกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาแกะกัน 1 2 3 ทิ้ง อะไรอ่ะ อูอูอูนูเป็นกูเดตามะ เดี๋ยวให้ดูเป็นใบก่อนนะคะ นี่จะเป็นใบของมันว่ามีอะไรสะสมบ้างเหมือนเดิมเลย มีแบบหลายแบบเลยนะคะ ซึ่งเราได้มาแบบที่มันน่ารักมากดู เป็นแบบเหมือนตอกไข่แล้วก็หย่อนลงมาเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ น่ารักมาก แล้วก็จะมีแบบเขียนอะไรตรงนี้ด้วยเป็นไข่อีกอันนึง ไข่อะคริลิกนะคะ ถ้าใครอ่านออกก็อ่านได้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ อุ้ยดูดิ เหมือนแบบแก๊กๆตอกไข่แล้วก็มันออกมาน่ารักมากเลย วู้โอเคค่ะ แล้วก็นี่เป็นที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ ซึ่งน่ารักมาก น่ารักทุกตัวเลย โอเคค่ะ คลิปนี้ถ้าเกิดชอบยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย